สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ท่านในเกม Overwatch 2 กันอีกแล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่ล่าสุดรามัตตาครับก็ณตอนนี้ในส่วนของรามัตตาเนี่ยมีการปล่อยในส่วนของรามัตตา Gameplay Overview นะครับจากทาง Play Overwatch นะครับก็มีการเปิดเผยถึงของสกิลต่างๆว่าอะไรใช้งานยังไงมี damage อะไรยังไงแล้วก็มีตัวเลขของโล่ของอะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังกันว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมโดยในส่วนของรามัตตานะครับหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นในส่วนของสกิล gameplay ของเขาไปแล้วที่ผมก็ได้ทำคลิปไปในคลิปที่แล้วเนาะที่แบบว่าพูดว่ามีสกิลอะไรบ้างอะไรต่างๆบ้างซึ่งณตอนนั้นนะผมยังไม่รู้เลยว่า damage หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างแต่ละสกิลเนี่ยมี damage เท่าไหร่มีตัวเลขของแต่ละสกิลเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของอย่างแรกเลย อย่างแรกครับผม Void Accelerator หรือว่าปืนหลักของรามัตตานั่นเองนะครับหรือว่าเป็นไม้เท้าแล้วกันผมเรียกเป็นไม้เท้าแล้วกันก็การโจมตีนะครับก็จะเป็นการจี่เป็นเส้นตรงนะครับก็ feeling คล้ายๆคลิกขวาของมอยรานั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการลดที่ค่อนข้างไวเหมือนกันนะคือเราจะเห็นเลยว่าตอนที่ใช้เนี่ยในส่วนของกระสุนมันจะมี100นะครับแล้วก็เมื่อใช้แล้วเอาไปจี่ศัตรูเนี่ยมันก็จะลดค่อนข้างไวแต่ damage ถามว่าแรงไหม แรงแล้วก็ระยะในการปล่อย damage เนี่ยค่อนข้างไกลเลยและมีการในส่วนของโดนหัวก็คือเป็น damage โดนเข้าหัวด้วยนะครับก็คือถ้าเราใช้ในส่วนของสกิลเนี้ยเล็งไปที่หัวเป็นเส้นตรงนะถ้าเข้าหัวเนี่ยก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าแม่นหัวจริงก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าน่ากลัวนะเพราะปกติอย่างมอยร่าเนี่ยตอนดูดเนี่ยตอนคลิกขวาดูดเนี่ยจะไม่มี damage แบบล็อกหัวก็ไม่ได้ damage มากกว่าแต่ว่ารามัตตาเนี่ยคลิกซ้ายก็จะเป็น feeling เหมือนจี่ของซิมเมตราแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่ามีการจี่ที่มีระยะที่ค่อนข้างไกลในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็สามารถ โดนหัวแล้วทำ damage เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับตามภาพเลยก็ถือว่าถามว่าแรงไหมในจำนวนกระสุน100เนี่ยผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าวัดกับตัว ไม่ว่าจะเป็น damage นะครับหรือว่า support โดยตรงเนี่ย เอาไม่โดนตัวนะเอ้ยไม่โดนหัวนะไม่ยิงแบบไม่โดนหัวเลยนะผมเชื่อว่าตาย ค่อนข้างตายแน่นอนถ้าแบบ aim แม่นๆจริงนะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวมากสำหรับแทงตัวนี้นะรามัตตานะแค่ยิงธรรมดาก็บอกเลยว่าน่ากลัวจริงคือ damage มันแรงนะแล้วถ้าคนแม่นหัวจริงนะใช้กระสุนแบบน้อยมากอ่ะคืออ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยดูจากคลิปได้เลยนะครับว่าใช้กระสุนในการยิงอย่างเซนยต้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าใช้กระสุนยิงนะเริ่มจากประมาณ47นะครับ ยิงในส่วนของเซนยัตต้าไปจนตายเนี่ยใช้ไปประมาณไม่ถึง30นัดอ่ะคือน้อยมากนะคือถ้าโดนหัวแม่นๆนี่เผลอๆ1 magazine หรือว่า1ชุดของรามัตตาเนี่ยสามารถจัดการศัตรูที่เป็นตัว damage หรือว่าตัว support อะได้อย่างน้อยก็ 2-3 ตัวเลยนะถ้าแม่นหัวจริงๆนะก็เรียกได้ว่าเป็นแท้งอีกหนึ่งตัวที่โจมตีธรรมดานะ น่ากลัวมากครับผมสำหรับสกิลนี้ครับ ปืนแรกของมันนั่นแหละ <laughs> น่ากลัวจริงแถมระยะมันไกลด้วยครับ อย่างต่อไปครับ Void Barrier ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมก็ได้พูดไปแล้วว่า คำนวณไว้แล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะกันได้เท่าไหร่อะไรยังไง ซึ่งผมก็คิดว่าอยู่ในหลักร้อยแหละไม่น่าถึงพัน ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดครับ ไม่ถึงพันจริงๆ แต่ไม่ถึงพันแบบยังไงฮะ 900 ครับ เยอะมากคือ 900 นี่คือ โอ้โห โอ้โหแบบเยอะจริงนะ เยอะจริงนะ 900 หรือเท่าไหร่วะ น่าจะดูจากเลขแล้วไม่น่าจะ 900 อ่ะ น่าจะ 1,000 ครับ 910 แปลว่าน่าจะ 1,000 เพราะว่ามันคือเขาเปิดมาให้ดูเนี่ยตอนที่แบบว่าโดนยิงแล้วก็น่าจะ 1,000 คือ 1,000 โล่ 1,000 นี่เยอะกว่าซิกมาอีกนะ ใช่ไหมเยอะกว่าซิกมาอีก แล้วก็เป็นโล่ที่สามารถยกขึ้นมาได้เลย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ต่อให้บอกว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะ มันก็เป็นโล่ที่แค่ขึ้นมาเฉยๆเว้ย เราสามารถเดินทะลุได้ ก็เหมือนเป็นการเอาไว้โซนมากกว่า เอาไว้โซนจุดใดจุดหนึ่ง เช่นแบบว่าการเล่น map control การใช้โล่เพื่อปิดไม่ให้ศัตรูยิงเข้ามา อะไรแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดี ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าคือถ้าเป็นการใช้งานจริงๆอ่ะ เราคงไม่มีใครเอาขึ้นไปใช้ แล้วก็ศัตรูยืนยิงหลังโล่เรื่อยๆ คงเป็นไปไม่ได้ ถูกต้องใช่ไหมครับ ยังไงเขาก็ต้องวิ่งทะลุโล่เข้ามาเพื่อที่มายิงเรา ดังนั้นผมว่าในส่วนของ skill เนี้ยน่าจะใช้ในส่วนของการโซน มากกว่า หรือไม่ก็ใช้ในส่วนของการกัน ultimate แบบโดยเฉพาะแบบ Dead Eye ของแคสซิดี้อ่ะที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากเนาะ Dead Eye ที่แบบแบบ High Noon แล้วก็กดโล่ใส่แล้ว 1,000 นี่ ต่อให้ล็อก 5 ตัวนี่เผลอๆโล่ก็ยังแตกไหมน่าจะแตกตอนประมาณตัวที่4อะครับ ตัวที่ 3 ตัวที่4อะคือตัว 1 ตัว2อะรอดแน่นอนนะ ผมค่อนข้างมั่นใจ ก็เรียกได้ว่าเลือดเยอะมาก ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสโดน nerf อยู่นะ แต่มัน ก็พูดยาก เพราะที่ผมบอกอะมันไม่ได้เคลื่อนที่ได้ใช่ไหม การเปิดจุดใดจุดหนึ่งมันก็แค่เปิดขึ้นมา และ cooldown นะครับ 15 วินาที เยอะนะครับ ไม่น้อยนะ cooldown 15 วินาทีคือเยอะมาก 15 หรือ 16 วินาทีอะถือว่าเยอะนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเลย ไม่ใช่ง่ายๆที่จะใช้เลย คือถ้าใช้ไม่ดีก็คือจะเสียโล่ไปเลย ซึ่งเราได้เห็นภาพเนี่ยก็มีการใช้ในส่วนของการรับ damage จากโอริสาแล้วก็โซเจอร์เซริซิกแล้วก็ใช้ในส่วนของการรับ damage จากบัชชันซึ่งบัชชันนี่กว่าจะยิงพังก็คือยิงไม่ทันจริงๆ เพราะ 1,000 1,000 ก็เยอะอยู่นะ ก็ เป็นอีกหนึ่งโล่ที่มีประโยชน์แล้วก็ใช้ในการแบบป้องกันหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้กับการแบบโซนจุดใดจุดหนึ่งเพื่อไม่ให้ทีมเนี่ยยิงมาโดนเพื่อนเราหรือว่ายิงมาในจุดที่เราต้องการบล็อกอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง skill ที่ผมว่าดีแล้วก็ใช้ยากไหมก็ใช้ยากพอสมควรนะถ้าใช้มั่วๆก็บอกเลยว่าคุณจะเสียเวลาไปอีก 16 วินาทีเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Void Barrier นะครับผมอย่างต่อไปครับรามัตราครับตอนเปลี่ยนร่างนั่นเองกดใช้ครับ หรือว่า Pummel นั่นเองนะครับ ก็คือเปลี่ยนการโจมตีนะครับ จากถือไม้คทาไล่จีกลายเป็นหมัดไล่ยิงในส่วนของ damage คล้ายๆเซนยาต้านั่นเองนะครับยิงแบบเซนยาต้าเลยก็ว่าได้ฮะผมเรียกตรงคือยิงแบบเซนยาต้าเลย ซึ่งการยิงก็ตามภาพครับ มันน่ากลัวนะที่ผมบอกแล้วมันเป็นตามที่ผมพูดจริงๆ คือสามารถยิงทะลุโล่ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง damage เนี่ยแรงไหมแรงแรงในระดับหนึ่งก็คือแต่อาจจะยิงช้าหน่อยนะ ตอนใช้ก็ยิงช้านิดนึงนะครับก็มีระยะเวลา cooldown พอสมควรนะครับ ไม่ได้ cooldown ดิ มีระยะเวลาการใช้งานพอสมควรแต่น่ากลัวมากคือการยิงโล่ ซึ่งเมื่อเข้าใกล้ศัตรูแล้วเนี่ย ยิ่งยิงใกล้ยิ่งทะลุโล่ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนใช้เนี่ยจะมีเวลาประมาณ 8 วินาที 8-9 วินาทีเนาะในการใช้งานตอนเปลี่ยนร่างเป็นแบบใช้หมัดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีอีกการโจมตีหนึ่งของแท้งซึ่งที่ผมบอกแล้วว่ายิงทะลุโล่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะ โอ้คือใครมาถือโล่กันอย่างเงี้ย แล้วใครอยู่หลังโล่คิดว่าจะยิงสบายๆนะครับ เจอรามัตตานะ แกกด skill Pummel เนี่ยแล้วต่อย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 ทะลุโล่ไปอะแล้วอยู่ใกล้ๆโล่อยู่กับแท้งแล้วนะ โดน damage นะ แล้วตายนะฮะ ดูจากภาพเนี่ย อย่างคิริโกะกับแอชที่อยู่หลังโล่ไรฮาร์ดเนี่ย โดนต่อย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 ประมาณสัก5 5ไหมลองเดี๋ยวมาลองดูกันว่ากี่หมัดนะฮะ เดี๋ยวผมขอนับแป๊บนึง <laughs> ขอนับนิดนึงอ่ะอย่างแอชนะอย่างแอชนะเพราะแอชจะโดนก่อนนะ อ่ะดูครับ 1 2 3 4 4 หมัดตาย คือตัวที่เป็นตัว support หรือตัว damage เนี่ยประมาณ 4 3ถึง5 หมัดอะตายแน่นอนถ้าโดนเต็มๆก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยแรงเลยล่ะนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่บอกเลยว่ามีผลกับการเล่นแน่นอนครับสำหรับ skill Pummel นะฮะหรือว่าหมัดเทพซ่าต่อยทะลุโล่นั่นเองนะครับโล่ <laughs> โล่มีประโยชน์ <laughs> เจอ skill นี้เข้าไป skill ต่อไปครับบล็อกครับบล็อกก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ ผมก็ว้าวเหมือนกันนะ ตอนที่ใน trailer ที่ในส่วนของโดนแบบ Justice Rain from above มาแล้ว กดโล่กันแล้วคือกันได้เยอะจริง ซึ่งพอผมมาลองดูแล้วนะครับ ถามว่ากันได้เยอะไหม เยอะนะ และในส่วนของ skill block นะครับ ก็บอกเลยว่าจะกัน damage จากด้านหน้านะครับ แต่ว่าด้านหลังก็อาจจะโดน damage ปกติ นะครับ น่าจะเป็นวิธีการแก้ทางได้นะครับว่าก็น่าจะไม่เหมือนโอริสานะโอริสากันได้หมดนะครับ เท่าที่ผมดูนะ ก็เท่าที่อ่านรายละเอียดข้อมูลมา โดน damage น้อยมาก ในส่วนภาพเนี่ย คือโดนโรดฮอกยิงอ่ะ2นัดเลือดลดประมาณ 50 เองอ่ะ น้อยนะ แล้วยิงระยะใกล้ด้วยนะครับ เออ ถือว่าเป็นการบล็อก damage ที่เยอะมากนะครับ ในส่วนของ skill ต่อไปครับ Ravenous Vortex นะครับ หรือว่าเป็น skill ที่ผมบอกว่าเออ น่ากลัวดีนะสำหรับตัวละครที่บินบินอะไรแบบนี้นะครับผมในส่วน skill นี้ครับเป็น skill ที่ ทำให้ศัตรูที่บินอยู่โดนในส่วนของ damage นะครับ โดน damage ด้วยนะ แล้วก็ดึงลงมาสู่พื้นนะครับ และยังทำในส่วนของการ slow ศัตรูด้วยนะครับ ก็ตามภาพเลยตอนในส่วนของ เทรเซอร์เดินมานะครับ ตอนกำลังวิ่งก็คือโดน slow ด้วยคือทำ damage แล้ว ดึงศัตรูลงมาข้างล่างแล้ว และยัง slow อีก <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ น่ากลัวนะ น่ากลัวจัดๆเลยนะครับผมก็ damage ก็ใช้ได้นะครับ damage อาจจะยังไม่เห็นภาพแหละว่า damage มันเท่าไหร่ แต่แค่ว่า slow แล้วก็ดึงศัตรูลงมาเนี่ยก็ถือว่า น่ากลัวนะฮะน่ากลัวเลยสำหรับตัวละครที่บินบินนะเอาฟาราเอาเอ็กโคมาเนี่ยหรือว่าเมอร์ซี่ก็ได้ฮะเมอร์ซี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะโดนแบบนี้เยอะ โดน skill ในส่วน skill นี้เข้าไปของ รามัตตาไปนะ บอกเลยว่ามีโอกาสตายสูงมากนะครับคือโดนดึงลงมาเนี่ยแล้วยัง slow อีกนะตายแน่ฮะผมบอกเลย และอย่างสุดท้ายครับสกิล ultimate ครับ Annihilation ครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็น ultimate ที่ น่ากลัวจัดๆนะครับโดย ultimate ตัวนี้นะครับจะสร้างเรียกว่า ฝูง nanobot นะครับกระจายตัวนะครับที่จะทำ damage นะครับและลดการทำ damage ของศัตรูด้วย 50% ก็คือแค่พี่เปิดพี่เดินไล่ใส่ศัตรูก็ทำ damage แล้วและศัตรูที่ทำและศัตรูแบบอยากจะยิงสวนขึ้นมา damage หายไปอีก 50% โอ้โหอะไรจะโกงขนาดนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ น่าจะมีผลต่อการ fight มากๆด้วยซ้ำครับด้วยความที่มันคือแค่ทำ damage อะมันก็น่ากลัวแล้วนะ ใช่ไหมถูกต้องปะมันเป็นเหมือน Transcendence ของพระครับแต่ว่าแค่สลับกัน Transcendence เป็นการ heal เพื่อน แต่ในส่วนของ Annihilation น่ะ เป็นทำ damage ทำ damage ไม่ว่าพี่แกลด damage ศัตรูอีกโอ้โห 50% ถือว่าเยอะมากนะครับการยิงอยู่นี่ <laughs> โอ้โห ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่า ultimate ค่อนข้างน่ากลัวมากซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีโอกาส nerf นะสำหรับ ultimate ผมคิดว่ามันอาจจะลดเยอะเกินไปแหละคล้ายๆจริงๆ ultimate นี่จะคล้ายๆในส่วนของ skill ของมอยล่าช่วงหนึ่งอะถ้าเกิดใครเคยเห็นนะ skill ของมอยล่าช่วงหนึ่งที่เอามาใช้ ในการลด damage ศัตรูซึ่งถามว่ามันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากๆด้วยซ้ำครับทำให้ ผู้เล่นหรือว่าใครที่กำลังจะฆ่าในส่วนของมอยร่าเนี่ยโดนฆ่าไม่ได้อะเพราะว่ามันโดนลด damage อะไรนั้นมันลด 75 หรือ 50 นะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะตอนนั้นอะแต่ว่ามันก็เอาออกไปเพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน OP เกินไปเพราะมันใช้ได้ตลอดไงแต่ว่าอันนี้มันเป็น ultimate ซึ่งการใช้งานมันก็คงไม่ได้ใช้ได้ตลอดเกมแน่นอนนะครับการเปิดการใช้อะไรทีเนี่ย คือมีผลมี Impact กับการเล่นแน่นอนนะครับผมสำหรับ Annihilation ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยจากภาพเนี่ยก็ค่อนข้าง คือถามว่าแรงไหม ก็ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แรงจนถึงขั้นที่แบบว่ายืนอยู่2วิตายอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยอะอย่างในส่วนของ Tracer ที่เราได้เห็นภาพกันอะคือโดน damage ไปประมาณ 4 วินาทีถึง 5 วินาทีครับถึงตายประมาณนั้นซึ่งเราก็ยังไม่ได้เห็นเลขนะว่าลดไวขนาดไหนแต่ยังไงก็แล้วแต่ มันไม่มีทางที่จะแบบมาโดนจี่อย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็ไม่มีใคร heal อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องปะมันในส่วนของการ skill heal skill อะไรต่างๆมันมี heal อยู่แล้วดังนั้นการที่จะโดนฆ่าโดย skill เนี้ยมันเป็นเหมือน สกิลที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมมากกว่า ไม่ใช่สกิลที่กดใช้แล้ว confirm kill อ่ะประมาณนั้น ต้องบอกอย่างนี้ มันไม่ใช่สกิลที่คุณจะเปิดแล้ววิ่งเข้าไปเจอศัตรูแล้วคุณ kill ได้แน่นอนอ่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสกิลนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นได้แน่ๆครับ ถ้าศัตรูไม่ได้เหลือคนเดียวจริงๆ คือถ้าศัตรูครบทีมนะ สกิลนี้ไม่สามารถเอาไปฆ่าศัตรูได้แบบ 100% นะฮะ เพราะว่ายังไงก็มีการ heal อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีในส่วนของการโชว์ combo ให้ดูนะครับ สำหรับ combo ของรามัตตานะว่าแบบใช้งานยังไงนะครับเราก็จะได้เห็นภาพเลยว่ามีการเปิดโล่มาก่อน แล้วก็จีหลังโล่จีหลังโล่จีไปเลยจีเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำไงต่อฮะเปลี่ยนในส่วนของ เป็นหมัดเป็นร่างเนเมซิสเป็นหมัดขึ้นมา แล้วก็ ต่อยต่อยใส่ต่อยเสร็จปุ๊บ ใช้สกิล slow ให้ศัตรูเนี่ย slow คือหนียากขึ้นนะฮะแล้วก็ต่อยอัดต่อยอัดต่อยอัดซึ่งต่อยที่ผมบอกว่ามันเป็น AOE ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่เป็น combo ของรามัตตาที่ผมว่าน่ากลัว และสามารถโซโล่ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ผมบอกครับ <laughs> ยังไงก็ เขาคงฮิวอะเนาะยังไงฝั่งตรงข้ามก็มีฮิวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใช้ไม่ดี หรือใช้อะไรไงก็ตามมันอาจจะไม่ใช่ที่ทำ damage ได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้ว เพราะว่าเกม Overwatch นะครับยังไงก็เป็นเกมที่เล่นเป็นทีมนะฮะแต่อย่างในภาพเนี่ยคือไม่ยิงสวนไงเขาจะ <laughs> คือเดินเข้าไปเขาไม่ยิงสวนนะครับเพราะว่าคงไม่มีใคร เล่นจริงๆคงไม่มีใครมายืนยิงโล่จนแตกคงไม่มีเขาต้องเดินหลบมายิงถูกต้องปะแต่นี่คือเขาแบบโชว์ความเทพให้ดูว่ารามัตตามันเก่งขนาดไหนต้องบอกอย่างนี้แต่ถามว่าเก่งไหมถ้าเล่นดีๆผมว่าเป็นหนึ่งตัวที่โหดนะครับ แต่ก็ ใช้ได้แหละถือว่าโหดแหละโหดในระดับเลยนะฮะแต่ก็อยู่ที่การควบคุมสกิลด้วยอยู่ที่การ เรียงลำดับการใช้สกิลด้วยนะครับเพราะว่าสกิลของรามัตตาเท่าที่ผมดูค่อนข้าง cooldown นานนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ได้แบบใช้ได้ตลอดเวลาดังนั้นการใช้สกิลของรามัตตาแต่ละสกิลเนี่ยเพราะอย่างที่ผมเห็นเนี่ยมันเพิ่งมาเปิดเผยตอนสุดท้ายนะอย่างสกิลในส่วนของตัวที่เป็น Nano Ball ที่ทำให้ slow เนี่ย cooldown 12-13 วินาที คือทั้ง2สกิลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโล่แล้วก็ในส่วนของสกิล slow แล้วก็ดึงศัตรูลงมาเนี่ย cooldown 10 วินาที up up หมดเลยนะ ดังนั้นที่ผมบอกมันไม่ใช่ตัวละครที่จะปล่อยสกิลได้ต่อเนื่องขนาดนั้น การปล่อยสกิลแต่ละทีต้องทำให้มี Impact กับศัตรูให้มากที่สุดนะครับก็ที่ผมบอกมันไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายขนาดนั้นนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของสกิลรามัตตาที่ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าใช้งานอะไรยังไง โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดนะครับโซโล่ได้นะครับโซโล่แบบ 1-1 คือถ้าเจอกับแท้ง 1-1 เนี่ยหรือเจอแท้งที่ใช้โล่เนี่ยค่อนข้างชนะทางมาก คือถ้าปล่อยให้รามัตตาแบบ ต่อยรัวๆเปลี่ยนเป็นร่างอะไรนะพาวเมลแล้วก็เป็นหมัดอะต่อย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 แล้วทะลุไปโดนในส่วนของตัว damage นะแล้วแบบไม่ฮิวนะบอกเลยว่า ตายแน่ๆครับคือโล่แทบจะไม่มีผลเลยคือถ้าสู้กับรามัตตาต้องเอาตัวมาสู้แบบอย่างซาเลียยังโอเคอยู่อย่างซาเลียผมก็สู้ได้อย่าง ตัวที่ใช้โล่อย่างใครอะ ไลฮาร์ดเนี่ยไม่ต้องหวังเลย <laughs> นอกจากจะตีสู้ฮะ ไลฮาร์ดคือต้องตีสู้ครับไม่ต้องกางโล่คือถ้าเจอรามัตตาระยะใกล้ๆหรืออะไรยังไงเนี่ย ตีค้อนอัดเลยครับอย่าไปยืนกลางโล่สู้เขาเพราะว่าโล่คุณกันในส่วนของ skill เขาไม่ได้ในส่วนของ Pummel นะที่แบบเป็นการต่อยทะลุโล่นะครับดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จริงๆมันก็สู้ไม่ยากหรอกนะครับแค่ว่าในตัวของ trailer ในตัวของตัว gameplay ที่เขาให้ดูเนี่ยก็ต้องแบบเฮ้ยมันโหดนะมันโหดนะอะไรอย่างงี้จริงๆก็มีวิธีแก้ทางอยู่นะครับก็ลองศึกษากันดูซึ่งก็ใกล้จะเข้าแล้วในประมาณต้นเดือนหน้าเนาะก็อีกไม่นานนะสำหรับมาตานะโอเควันนี้แล้วกันหากมีข้อมูลใดผมพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้คิดกันครับ สวัสดีครับ